สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ 11 ปีดังเพราะบิ๊กเอ็ม เปิดบ้านเกิด ‘เปรี้ยว ทัศนียา’ ไม่เหมาะเป็นนางเอก 18 ปีแม่ไม่เลี้ยง น้อยใจขอเป็นแค่เด็กยกของในกองถ่าย บ้านเกิดหลังน้อย ‘เปรี้ยว ทัศนียา’ ดังได้เพราะบิ๊กเอ็มเล่นละคร 10 ปี ถูกว่าไม่เหมาะสมเป็นหน้าตาของช่อง 7 เป็นนักแสดงสาวสวยเบอร์ต้นๆของช่อง 7 เลยก็ว่าได้ เพราะเธอมีผลงานให้เราได้ชมมาตลอดกว่า 11 ปีแล้ว จากการเป็นนางเอกคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มจนเกิดเป็นที่พูดถึงของความเหมาะสมของทั้งคู่ที่มีความลงตัวแบบสุดๆ โดย ‘เปรี้ยว ทัศนียา’ ได้เผยว่า ผอมลงไป 12 กิโลกรัมในเวลา 4 เดือน พูดตรงๆ คือรู้สึกว่าตัวเองตุ้ยนุ้ยเกินไปดูจากในกล้อง พอมาเล่นละครของพี่หนิงปณิตาก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นภาระให้กับใคร พี่หนิงเองก็ส่งใบสั่งลดน้ำหนักมาด้วย เขาก็ไม่ได้ถึงกับกดดันอะไรมากนะคะ แต่เราเห็นความตั้งใจในการทำงานของเขา ก็เลยอยากให้หน้าละครของเขาออกมาดี และมันก็ดีกับตัวเราด้วย เราก็เหมือนกับทำให้เขาและทำให้ตัวเองด้วย วิธีการลดน้ำหนักของเราทำอะไรบ้าง หลักๆที่เรารู้สึกว่าเราอ้วน เราชอบกินข้าว เราชอบกินของเผ็ด ซึ่งมันก็ต้องกินคู่กับข้าว เราก็เลยชอบกินข้าว ก็ไปหาหมอ เลยรู้มาว่าตัวเองเป็นคนแพ้ข้าวขาว ก็เลยต้องหันมากินข้าวดำแทน พอมากินข้าวดำแล้วรู้สึกว่ามันอิ่มง่าย ข้าวหนึ่งถ้วยรู้สึกว่าเรากินได้แค่ครึ่งเดียว พอมันเป็นข้าวดำ แต่ข้าวขาวเรารู้สึกอยากกินตลอดเลยเปลี่ยนวิธีการกิน แล้วก็ออกกำลังกายด้วย เป็นปมในใจ คือทักกันแบบอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เรื่องรูปร่างยุคนี้แล้ว ทักว่าสบายดีไหม วันนี้ทำอะไรมีความสุขไหม ดูซีรีส์เรื่องอะไร ทักกันแบบนี้มันน่าจะดีกว่า คำไหนที่รู้สึกว่าเสียใจที่สุด เขาไม่น่าพูดแบบนี้กับเราเลย เราเซนซิทีฟ เราโดนเรื่องนี้มานานแล้ว มันสะสม อยู่ๆมีคนเดินมาว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า คำนี้เลย เราจะรู้สึกว่าอีกแล้วหรอ มันรู้สึกจุกทุกวันนี้เราผอม ก็ยังมีคนมาทักอยู่เลยว่าอ้วนหรือเปล่า ก็ไม่รู้จะตอบยังไง มันนอยถึงขั้นอยากจะออกจากวงการจะหางานอื่นทำแล้วค่ะ เราเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆ เราได้รับตั้งแต่บทเครียด และใช้พลังในการแสดงเยอะมากๆ ในการเล่นแต่ละเรื่องพอเราตั้งใจทำงานมากๆ เราอาจจะผิดที่ปล่อยปละละเลยตัวเองด้วย แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถแก้ไขได้ มันไม่น่าจะต้องมาโดนอะไรเยอะขนาดนี้ ก็จะมีรู้สึกอยู่ว่าเราไม่เหมาะสมกับตรงนี้ เพราะมันต้องผอม ต้องขาว ต้องสวยอย่างเดียว ตอนนั้นคือเตรียมหางานใหม่ ก็มี แต่ในความรู้สึกจริงๆของเราก็คือรักการแสดง แต่มันอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เก่ง และมีความสามารถมากๆ แม้อาจจะถูกกระแสต่อว่าบ้าง แต่เธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เธอคนนี้เติบโตมาด้วยความพยายามจริงๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ